สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามีมานำเสนอนะครับ รถตัวใหม่ครับ L501 L5228 นะครับ L5228 ใหม่นะครับเด้อ เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับ เข้ามาฮอดร้านแล้ว เมื่อวานบ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะครับเนาะ บ่ค่อยได้อยู่ร้าน กลับมาก็ค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้เพิ่นเอารถเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับผม รอโปรโมชั่น รอราคานะครับ ทางสยามคูโบต้านะครับ ถ้าเพิ่นลงรายละเอียดให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงว่าราคาเท่าใดนะครับ พร้อมอุปกรณ์แล้วก็โปรโมชั่นการดาวน์เริ่มต้นเท่าใดนะครับผม เนาะ ราคาก็อยู่ คิดว่าอยู่ประมาณ 800,000 กว่าๆ นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นประมาณ 800,000 กว่านะ น่าจะบ่ฮอด 900,000 นะครับ ตัวเก่า 810,000 เนาะ อุปกรณ์ 3 ชิ้น ตัวนี้อาจจะประมาณ 800,000 กลางๆ นะครับ ประมาณ 800,000 กลางๆ นะครับผม ตัวนี้จะเฮ็ดมาแบบคล้ายๆ กับ L4028 นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาเป็น เพิ่มแรงม้าขึ้นมา 2 แรงนะครับ เป็น L5228 นะครับ เพิ่มวาล์วเนาะ ก็คือ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ วาล์วละ 4 สูบละ 4 วาล์วนะครับผม เพิ่มแรงม้าขึ้นมาอีก 2 แรงนะครับ เนี่ย เพิ่มแรงขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ชุดใบมีดดันดินขยายออกมาเป็นเมตร 87 เนาะ ขยายมาเส้นหนึ่งนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนกาดหน้าใหม่นะครับ เปลี่ยนกาดหน้าใหม่เป็นกาดหน้าของ 4028 นะครับ ตัวเดียวกันนะครับ ระบบเซ็นเซอร์กล้องก็น่าสิมีคือกันนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆ ก็คือกันเบิดนะครับ เบาะก็เฮ็ดมาใหม่คือกันนะครับ เบาะ ไฟนะครับ ไฟหน้าหลังเป็น LED ทั้งเบิดเลยนะครับ ท่อจังซี่นะครับผม ก็เฮ็ดมาคือกันเลยกับ L4028 เนาะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มแตกต่างมาแน่คือเพิ่มแรงม้านะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับผม เพิ่มแรงขึ้นมา ตัว 49 นี่ตายเลยครับ 49 ผมตายเลยนะครับผม เพราะว่าตัวนี้ใช้งานได้หลากหลายนะครับ บ่ว่าจะเป็นงานนาไร่มันนะครับ บ่ว่าจะเป็นการยกร่องหรือว่าขุดนะครับผม ได้การเลยนะครับ ตัวนี้เพิ่งมาใหม่นะครับ เดี๋ยวรอโปรโมชั่นครับ รอราคาครับพี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตให้ฟังนะครับเด้อว่าสิดาวน์จั่งใด ผ่อนจั่งใดเนาะ รถเพิ่งเข้ามาครับ ตอนนี้ผมก็มีจองไว้นะครับ สิได้ส่งเร็วๆ นี่แหละ มุกดาหารเนาะ ผมเพิ่งไปขายมา ก็สิได้ส่งก่อนหมู่อยู่ดอก คิดว่านะครับ สำหรับ L5228 เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ เรื่องโปรโมชั่น เรื่องราคาเนาะ โปรโมชั่นพวก L4028 หรือว่า 5018 นะครับผม ก็ยังฟรีดาวน์อยู่นะครับ บ่ว่าสิเป็น L3228 ก็ยังฟรีดาวน์อยู่นะครับผม ผู้ใดต้องการรถลงไฮ่ลงนาเนาะ แบบบ่ต้องลงทุน บ่ต้องใช้เงินดาวน์หลายนะครับผม แนะนำเลย L3228 L4028 แล้วก็ L5018 นะครับ L4018 นี่เบิดแล้วเด้อครับเด้อ ฟรีดาวน์รับรถได้เลย อุปกรณ์ครบครับ พี่น้องเอาไปลงนาได้เลยครับ ถ้าผ่อนแต่งวดอย่างเดียว รถเกี่ยวนี่ก็โปรโมชั่นดีครับ ผ่อนรายปีได้เลยครับ ผ่อนรายปีได้เลย ไม่มีงวดย่อยนะครับ DC 70G นะครับ ผู้ใดอยากได้เนาะ ตู้องตู้แอร์เฮาก็มีเบิดนะครับผม โปรโมชั่นดี โปรโมชั่นหลายนะครับ ส่วนลดหลายพร้อมนะครับ ช่วงต้นปีสำหรับรถเกี่ยวแล้วก็ผ่อนรายปีได้นะครับผม เอา เว้าไปเรื่อยแล้วครับ จักสิว่าจังใดล่ะ จักสินำเสนอหยัง เพราะว่าราคาบ่ทันมา <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมอัปเดตอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอก่อน รอมื้อ ภายในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้วันที่ 20 20 21 นี่ก็น่าจะรู้เรื่องโปรโมชั่นแล้ว ราคามาผมก็สิสรุปให้เลยเนาะ เพราะว่าผมมีลูกค้าที่จองไว้คือกันนะครับ ผมจอง 50 แรงไว้ให้เพิ่นนะครับ ตัวใหม่มาเดี๋ยวจะนำเสนอเพิ่นเป็นตัวใหม่ไปนะครับ ส่งก่อนหมู่ไปเลยครับ รับรถไปก่อนเลยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับผม ตัวใดน่าสนใจ เดี๋ยวมือสองอีหยังกะอัปเดตให้เด้อพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ